สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในตอนที่สี่นะครับสำหรับการทำโรงเรือนแคคตัสของผมนะครับ ต้องบอกว่าในตอนนี้เนี่ยผมก็มีความตั้งใจว่าจะให้เป็นตอนสุดท้ายของการทำโรงเรือนในครั้งนี้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนถัดไปเนี่ยผมจะเป็นการสรุปในส่วนของค่าใช้จ่ายต่างๆ ในการทำโรงเรือนในครั้งนี้ครับว่าใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการทำชั้นสำหรับวางแคคตัส แล้วก็จะหนักไปทางเรื่องของการหาวัสดุนะครับ ในการทำบริเวณด้านข้างนะครับ การป้องกันเกี่ยวกับ ด้านข้างนะครับ ไม่ให้มีแมลงนกหนูอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามากวนตัวกระบองเพชรหรือแคคตัสของเราได้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนเรื่องของการทำประตูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ขั้นตอนต่างๆเนี่ยที่ผมทำรวมถึงวัสดุต่างๆที่ผมใช้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมในส่วนของคลิปนี้นะครับ ซึ่งในวิดีโอนะครับเราจะเห็นว่านะครับผมมีการตัดเหล็กเพื่อที่จะทำประตูของโรงเรือนด้วยนะครับ แล้วก็ผมได้ทำคลิปแยกไปแล้วนะครับ สามารถกลับย้อนไปดูได้นะครับ แล้วก็เรื่องของวัสดุนี่นะครับ ผมก็ได้มีการตัดสินใจเลือกแล้วก็ เปรียบเทียบราคาอะไรต่างๆแล้วนะครับ แล้วก็เอามาใช้เนี่ยก็ถือว่ามีเหตุผลแล้วก็มีความเหมาะสมนะครับ ในเรื่องของการเอามาใช้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าวัสดุต่างๆที่ผมใช้เนี่ยเป็นอะไรอย่างไรบ้างนะครับ จะเห็นว่าก็จะมีตะแกรงนะครับ อันนี้จะเป็นตะแกรงสารนะครับ ตอนแรกผมอยากจะใช้เป็นเหล็กฉีดนะ แต่ว่าราคาเนี่ยมันสูงอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวหลังคานะครับ ส่วนประกอบที่ต้องเอามาใช้ในการทำหลังคาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นวัสดุชุดแรกนะที่ผมซื้อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นใสโพลีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมเริ่มทำยังไงครับ
วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะครับ ก็รอเวลามาหนึ่งอาทิตย์นะครับ กว่าจะได้มาทำต่อ ก็ผมได้ซื้อวัสดุมาแล้วนะครับ ก็จะมีตะแกรงเหล็ก เดี๋ยวเรื่องราคาเนี่ยผมมาบอกอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้เฌอร่านะครับ เป็นไม้ฝาที่ผมจะมายิงตรงนี้ขึ้นไปสักสี่แถวนะครับ ขึ้นไปเนี่ยรอบเลยสี่แถว เพราะว่าจะใช้ป้องกันพวกสัตว์หรือว่าแมลงปีนเข้ามาได้นะ ผมก็เลยอยากใช้เป็นไม้เฌอร่า ตอนแรกอ่ะกะจะใช้เป็นอันนี้นะครับ อิฐบล็อกนะ ที่ซื้อมา แต่ว่าคิดแล้วดูแล้ว คือมันขั้นตอนเยอะกว่านะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นไม้เฌอร่า ส่วนอิฐบล็อกเนี่ย เดี๋ยวไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับ แล้วก็ซื้อพวกครอบหลังคาที่เหลือด้านโค้งด้านข้างกันลมอะไรต่างๆนะครับ มาด้วย แล้วก็จะมีแผ่นใสนะครับ เป็นฟิวเจอร์บอร์ด ไม่ใช่ฟิวเจอร์บอร์ด เป็นเขาเรียกอะไรนะ แผ่น อ่า คาร์บอเนตอะไรสักอย่างนะ จำไม่ได้นะ อันนี้ครับ เป็น จะเป็นแผ่นใสลักษณะแบบนี้ครับ จะมาติดด้านด้านด้านหลังกับด้านหน้าตรงนี้นะครับ เพราะว่าตำแหน่งสองตำแหน่งนี้ มันจะเป็นตำแหน่งที่มีลมผ่านอยู่นะเราก็เลยป้องกัน ไม่อยากให้ลมผ่านแล้วก็ฝนเนี่ยอาจจะสาดได้นะครับส่วนด้านข้างเนี่ย ผมมีโครงการว่าจะทำต่อ ต่อเป็นชายออกไปด้วยนะครับสองฝั่งเลยก็เลยคิดว่าด้านข้างเนี่ย จะไม่ติดเป็นแผ่นโพลีแบบนั้นนะครับแต่ว่าจะติดเป็นตะแกรงเหล็กเอานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะทำอะไรกันบ้างนะครับผม
จากเหตุผลที่ผมได้บอกไปในคลิปแล้วนะครับ ว่าเหตุผลต่างๆที่ผมเลือกใช้วัสดุต่างๆเนี่ยมาใช้เนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ตามคลิปเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับในส่วนของไม้ฝาเนี่ยวิธีการยิงนะครับ มันจะเป็นเหมือนปูนซีเมนต์นะครับ หรือเป็นซีเมนต์บอร์ดเนี่ยเราต้องใช้ตัวสกรูที่มีปีกในการยิงนะครับ เดี๋ยวผมจะมีแนะนำในคลิปอีกทีนะครับ
ก็ลักษณะของตัวต่อแผ่นนะผมจะให้ดูนะครับว่าถ้าเราสังเกตดีตรงนี้มันจะมีขีดอยู่นะครับเป็นเส้นๆเห็นไหมขาวๆตรงนี้นะครับ ซึ่งเส้นนี้เนี่ยจะเป็นเส้นที่บ่งบอกว่าอีกแผ่นหนึ่งอะที่มันจะมาต่อครับ แผ่นหนึ่งมันจะอยู่ตรงไหนนะครับดังนั้นการยิงสกรูเนี่ยถ้าเกิดเราจะไม่อยากให้สกรูมันมองเห็นได้นะครับ เราต้องยิงให้เหนือเส้นนี้ขึ้นไปนะหน่อยนึงนะครับเพราะว่าอีกแผ่นหนึ่งมาเนี่ยมันจะปิดทับพอดีนะครับ อย่างในกรณีตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเส้นมันอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับเส้นนี้นะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะตรงนี้ครับ เป็นเส้นๆขาวๆอยู่นะเป็นเส้นที่บอกว่า อีกแผ่นหนึ่งจะทับอยู่ตรงนี้นะครับที่เราจะมาทับด้านบนอยู่นี้ฮะดังนั้นการยิงสกรูเนี่ยต้องยิงสูงขึ้นไปสักนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับข้อดีของสกรูตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเปิด เปิดตัวผิวตรงนี้ให้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยยิงยากนะเราต้องใช้สกรูเป็นของเขาเองเลยนะครับ นะครับแล้วก็ยิงไปให้เสมอกับผิวนะครับ มันก็จะไม่แตกด้วยนะครับผมอันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับ
ก็จากวิดีโอที่ได้เห็นไปเมื่อตะกี้นะครับ สกรูที่ใช้สำหรับในการยิงเนี่ยก็จะเป็นสกรูเฉพาะนะครับ ซึ่งมันจะมีลักษณะเหมือนมีปีกอยู่นะครับ เพื่อเป็นการเปิดตัว ตัว บอร์ดของเรานะครับ ให้เราเนี่ยสามารถยิงสกรูได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ใช้ไม้ฝาเนี่ยมาเรียงกันเป็นสี่แผ่นนะครับ สี่ชั้นขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ในการทำเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการต้อง ตัดในส่วนของตัวแผ่นของไม้เฌอร่าด้วยนะ ดังนั้นวิธีการตัดเนี่ยผมก็แนะนำให้เป็นตัวใบตัดเพชรแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถตัดได้ง่ายกว่า อย่าไปใช้ใบตัดเหล็กทั่วไปนะครับ ก็ตอนนี้นะครับหลังจากที่ผมเนี่ยยิงไม้ฝาเฌอร่าไปที่เรียบร้อยนะครับ แต่จะเหลือบริเวณด้านหน้านะเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยคุยกับแฟนไปแล้วว่าจะทำเป็นแบบใช้แผ่นใสทั้งหมดเลยนะครับทางด้านหน้าส่วนด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านหลังและข้างนู้นเนี่ยผมยิงไม้ฝาเฌอร่าไปแล้วนะครับทีนี้จะมี ขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นการติดตะแกรงนะครับตะแกรงตรงนี้เนี่ย ผมก็ลองดูแล้วนะครับตอนแรกก็คิดว่าจะเชื่อมนะซึ่งดูแล้วขนาดเหล็กเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากผมก็คิดว่าน่าจะเชื่อมยากอยู่เนาะผมก็เลยหาวิธีว่าจะใช้เป็นการยิงสกรูทับอัดเอานะหาเป็นเพจมาทาบเอาเนาะแล้วก็ยิงสกรูทับไปเป็นจุดๆๆๆไปน่าจะง่ายกว่านะครับเพราะว่าจุดประสงค์เราเนี่ยเพื่อต้องการป้องกันพวกนกหนูแมลงที่จะเข้าลอดเข้าไปได้เท่านั้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ก็คือตรงนี้นะผมกำลังเริ่มงอตรงนี้นะครับ ไล่งอไปเพราะว่าพองอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถเอาใส่ช่องรูบนตรงนั้นได้นะเสียบสอดเข้าไปได้นะครับแบบตัวนี้เนี่ยผมก็สอดเข้าไปแล้วนะครับหนึ่งตัวนะผมจะไล่งอเหล็กตัวนี้นะครับตะแกรงเนี่ยล้อเหล็กตะแกรงอันบนสุดเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไล่เสียบไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราค่อยยิงอัดยิงอัดที่หลังนะประมาณนี้นะครับ จากที่ผมได้อธิบายไปนะครับวิธีการติดตั้งตะแกรงของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกต้องนะครับหรือถูกหลักที่ถูกต้องจริงๆนะครับถ้าเกิดใครจะทำนะผมก็แนะนำให้หาข้อมูลหรือหาวิธีการที่ ดีกว่านี้นะครับแล้วก็ถูกต้องกว่านี้นะครับแต่ของผมเนี่ยก็ทำเพื่อป้องกันพวกสัตว์และก็แมลงนะครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับ ตอนนี้ผมใส่ตะแกรงนะครับด้านข้างเนี่ย ได้ออกมาประมาณนี้นะเดี๋ยวผมต้องหาวิธีการยึดจับนะครับหรือหรือล็อกตัวตะแกรง นะครับส่วนด้าน ล่างเนี่ยจะเห็นว่ามันเลยมาอยู่นะผมก็อาจจะตัด ตัดออกนะครับให้เสมอด้านล่างไปเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใช้วิธีการใดนะครับ หาอุปกรณ์อยู่พักหนึ่งนะผมก็คิดว่าจะใช้ตัวนี้นะครับมันเป็นที่เป็นเหล็กฉากครับสำหรับ เอาไว้ยิงสกรูตรงนี้ได้นะครับซึ่งผมก็ ก็จะใช้สกรูตัวนี้นะครับ ใส่ได้นะ เนี่ยมันจะพอดีเลยนะทั้งสองรูเลยนะครับ มันเป็นตัวที่เอาไว้ล็อกฉากนะครับ แต่ของผมเนี่ยต้องทำการตีให้แบนก่อนนะ นี่ครับแบนออกมาลักษณะประมาณนี้เพื่อจะเอาไปครอบกับตัวตะแกรงแล้วก็ยิงน็อตอัดสองตัวนี้เลยนะ นี่ก็เป็นวิธีการที่ผมจะใช้นะครับในครั้งนี้นะ แต่สำหรับใครนะครับจะใช้วิธีการเชื่อมก็ได้นะครับแต่ของผมเนี่ย คงไม่เชื่อมนะครับผมจะใช้ ตัวเนี่ยครับ เหล็กตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่าเนาะ ก็เนี่ยนะครับวิธีการของผมก็คือจะใช้ตัวเป็นเพจเหล็กตัวนี้ที่ผมตีออกมานะครับก็คือรัดตรงนี้ไปเลยก็จะแน่นนะ ถือว่าแน่นโอเคนะ แล้วผมก็จะไล่ยิงไปทั้งหมดเลยนะครับ แต่ผมจะยิงเป็นบนกลางแล้วก็ล่าง อย่างละสามตัวนะครับอย่างเนี้ย ผมก็จะให้มันทับกันเลย พอทับกันเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะยิงทับตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ผมเอามาใช้นะครับ ก็สามารถหาได้ทั่วไปเลยนะครับ ตามร้านขายวัสดุนะ ราคาไม่แพงนะครับ ประมาณร้อยตัวอยู่ที่ ห้าสิบสาม บาทที่ผมไปซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยวัสดุหรือ Global House นะครับ สามารถหาซื้อได้ แล้วก็พอผมยิงจริงๆเนี่ย ผมก็ไม่ได้ยิงแค่สามตัวนะครับ ยิงเยอะเลยนะ ประมาณแถวละ ห้าหก ตัวเลยนะครับ
ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ผมไล่ยิง ตัวตะแกรงครับ ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องทำการ ตัดด้านล่างนะ ไล่ตัดด้านล่างของตะแกรงนะครับ ก็เป็นใช้คีมตัดลวด ตัดเหล็กนะครับ คีมตัดเหล็กอันใหญ่ โอเคนะครับ
จากนั้นผมก็ทำการไล่ตัดนะครับ โดยใช้ตัว คีมตัดเหล็กของเรานะครับ ไล่ตัดไป ซึ่งตรงนี้นะครับ เวลาตัดไปแล้วเนี่ย มันจะมีรอยต่อระหว่างตะแกรงกับตัวไม้ฝาเฌอร่าของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะดู ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะ ผมก็มีความคิดที่จะใช้เป็นไม้ระแนงนะครับ สามนิ้วนะครับ แล้วมาปิดบริเวณโซนตรงนี้ทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ผมก็มาทำลักษณะ เดียวกันกับฝั่งนู้นเลยนะครับ ใช้วิธีการติดตั้งเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ทำการตัดเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวิธีการต่างๆที่ผมทำเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกต้อง หรือดี เหมือนกับช่างทั่วไปที่เขาทำกันนะครับ แต่ว่า ผมก็คิดว่ามันเหมาะสมสำหรับการใช้งานของผมนะครับ ดังนั้นอยากให้เพื่อนๆเนี่ยดูและไปปรับปรุงประยุกต์กันใช้ดูนะครับ สิ่งไหนไม่ดีก็ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก่อนที่จะนำไปทำกันนะครับ
ก่อนที่ผมจะเอาตัว แผ่นใสขึ้นนะครับ ผมก็มาสังเกตว่า ช่องว่างเนี่ยมันห่างไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ช่องว่างตรงนี้มันเยอะไปนิดนึงนะ ผมก็เลยต้องเชื่อมเหล็กตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็จะใช้แผ่นใสเนี่ย ติดแนวนี้เลยนะครับ
ก็หลังจากที่ผมตัดตะแกรงเสร็จนะครับ ผมก็เริ่มมองหาวิธีการที่จะติดตั้งแผ่นโพลีคาร์บอเนตนะครับ แต่ว่ามันก็หมดวันพอดีนะครับ ก็ จบวันก็มาเริ่มอีกทีวันอาทิตย์นะครับ
เช้านี้นะครับผมเริ่มจากการ ทาสีนะครับทั้งโรงเรือนเลยนะครับ สีขาว จะบอกว่าเรื่องการทาสีเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ทาให้เรียบเนี่ยต้องทาหลายๆรอบอยู่เหมือนกันนะ สองสามรอบนะครับ แล้วก็โครงการวันนี้นะครับ แผนงานวันนี้เนี่ยคือจะติด แผ่นใสโพลีนะครับ ด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะทำประตูติดประตู เปิดปิดได้นะครับ ที่ทำไว้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้ โดยวิธีการยิงแผ่นโพลีใสของผมนะครับ ก็จะใช้เป็น สกรูปลายสว่านนะครับ ตรงนี้นะมันจะดึงออกได้นะครับเนี่ยมันจะเป็นใสอย่างนี้นะ แสงจะผ่านเข้ามาได้นะครับ ก็น็อตที่ผมจะใช้เป็นแบบนี้นะ มีลูกยางด้วยนะครับแล้วเราก็จะยิงอัดเข้าไปเลย ติดกับตัวเหล็กของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
โดยในงานนี้นะครับผมก็เริ่มติดตั้งบริเวณด้านหลังก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยหาผู้ช่วยเลยนะ การติดแผ่นโพลีใส่คนเดียวเนี่ยผมบอกว่า ลำบากมากเลยนะครับ ต้องมีตัวแคมป์นะครับต่างๆเนี่ยมาช่วยด้วยนะครับ แล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมเจอนะครับ เกี่ยวกับการติดแผ่นโพลีนะครับ ตรงนี้เรื่องของรอยต่อระหว่างแผ่นนะ ตรงนี้ลองศึกษาวิธีการให้ดีๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยรอยต่อเนี่ยอยากให้อยู่บริเวณตัวเหล็กนะจะดีที่สุดนะครับ แต่ของผมเนี่ยบริเวณด้านหลังเนี่ย ผมก็ติด ตามความกว้างของแผ่นเลยนะครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์เนี่ยตัดตาม แนวตามรอยของเขาเลยนะครับ ก็เวลาทำเนี่ยบางทีเราไม่มีประสบการณ์นะมันก็จะเจอปัญหา ต่างๆนะเราก็ต้องคอยแก้ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนทางด้านหน้าเนี่ยผมก็เริ่มทำการติดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะติดบริเวณด้านข้างสองฝั่งก่อนนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะทำการเชื่อมในส่วนของตัวประตูนะครับ เข้าไปก่อน ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราติดหมดแล้วนะครับ เราเชื่อมประตูเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ ตัวเหล็กนะครับ หรือตัว เม็ดของไฟเนี่ยไปกระเด็นใส่ตัวแผ่นโพลีของเราละลายได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยติดเฉพาะด้านข้างก่อนนะครับ สองตำแหน่ง แล้วก็ทำการเชื่อมประตูที่เราได้เตรียมไว้นะครับ เข้าไปก่อนนะครับ นะครับ จะเห็นว่าวิธีการของผมเนี่ยก็ จะทำการเชื่อมประตูนะครับ เป็นลักษณะเหมือน ใช้เหล็กเส้นนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งงบประมาณเนี่ยผมบอกไม่เกิน หกร้อย บาทเลยนะครับ รวมถึง อุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งอะไรด้วยนะครับ อันนี้ก็สามารถไปดูคลิปที่ผมได้ทำไว้ได้นะครับ ส่วนของประตูนะครับ ผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้วิธีต่างๆนะครับ ในการติดในการทำ รูปแบบต่างๆนะครับ การติดตัวบุชอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งตัวบุชเนี่ยผมก็ไม่ได้อธิบายไว้ละเอียดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมก็ติดเองเลยนะครับ เพราะไม่ได้เคยติดมาก่อนนะครับ แต่ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหลังจากที่ผมได้ทำการติด ตัวประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ในส่วนของประตูเนี่ยผมก็คิดว่าเดี๋ยวต้องหาเป็นวัสดุที่มาปิด ป้องกันพวกนกหนูแมลงอะไรเข้าไปอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ถัดมาเมื่อติดประตูเป็นที่เรียบร้อยผมก็ติดแผ่นใสนะครับ แผ่นโพลีคาร์บอเนตของเราเนี่ย เพิ่มเข้าไปให้เต็มเลยนะครับ ตรงนี้
ตอนนี้นะครับผมทำการ ติดตัวแผ่นโพลีใสนะครับทางด้านหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการขนอิฐ บล็อกนะครับจำนวนเยอะเลยนะไปไว้นี่แล้ว ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับทีนี้นะครับขั้นตอนถัดไปเนี่ยผมต้องทำการใส่ตัว อ่าเขาเรียกครอบข้างเนาะที่ปิดด้านข้างครับเป็น กระเบื้องนะครับผมซื้อมามันจะมีลักษณะอยู่สองแบบนะครอบปลายนะครับ อันนี้เป็นครอบหัวนะหัวท้ายจั่วนะครับจะมีสองอันเนาะ นี่ครับมันจะมีแบบครอบปลายนะครับครอบปลายเป็นแบบนี้ จะมีที่ครอบอย่างนี้นะครับส่วนอันเนี้ยครอบข้างธรรมดา นะด้านข้างไล่ขึ้นไปเนี่ย คือครอบปลายมันจะเป็นอันนี้นะครับ ส่วนเนี้ยครอบไป จนทั้งสองฝั่งปุ๊บเราก็จะใส่ตัวครอบจั่ว อีกสองอันหัวท้ายแบบนี้อันเนี้ยนะครับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมต้องไล่ทำ ต่อนะครับ
ผมต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าในเรื่องของหลังคาทรงจั่วเนี่ยผมไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมเลยจริงๆนะครับแล้วก็เจอปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยหลายอย่างนะครับผมก็ทำการ แก้ไปนะครับหน้างานอะไรต่างๆเนี่ยทำการแก้ไปได้เรียนรู้ได้ อะไรเยอะเลยนะครับหลังจากที่เราได้ทำเองนะครับเพราะบางทีเนี่ย บางอย่างเราไม่รู้นะครับเราก็ได้รู้ จากที่เราได้ทำงานจริงๆนี่แหละครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่พอสมควรนะครับในเรื่องนี้
ก็ตอนนี้นะครับผมติดตั้ง ตัวปิดชายข้างได้แล้วนะครับเขาเรียกอะไรปิดข้าง แล้วก็ตัวครอบจั่วด้านบนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะหรือว่า ดูแบบ สวยหรูเท่าไหร่นะแต่ก็พอใช้ได้นะครับ วิธีการก็ไม่มีอะไรมากครับลองดูนะครับมันจะ มีวิธีของเขาอยู่เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมต้องทำทั้งหลังต่อนะครับ
จากนั้นผมก็เริ่มมาติดตัว ขอบด้านข้างนะครับแล้วก็ครอบจั่วอะไรต่างๆเนี่ยบริเวณด้านหลังนะจึงได้รู้ว่านะครับ การที่เราจะทำหลังคาจั่วเนี่ยทรงจั่วแล้วก็ใช้หลังคาลอนคู่เนี่ยมันต้องมีการคำนวณความยาวของหลังคาด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย ใส่อุปกรณ์ต่างๆของเขาเนี่ยที่เขาทำมาไว้ให้เนี่ยยากมากๆเลยนะครับเพราะว่า ถ้าหลังคาลอนคู่มันไม่ได้ ขนาดของมันพอดีเป๊ะเนี่ยมันจะทำให้เราต้องมีการ modify อะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากนะครับผมก็เลยต้องแก้ปัญหาไอ้ตรงเนี้ยด้วยตัวของผมเองนะครับ
ตอนนี้ผมก็ติดตั้งด้านหลังเป็นที่เรียบร้อยนะต้องบอกว่าข้างหลังเนี่ยติดยากมากเลยเพราะว่ามัน ไม่พอดีนะ ต้องทำแบบ modify เอานะครับ บอกยากอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเรากะระยะหลังคาไม่ดีนะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูต่อว่าทำอะไรต่อนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมได้ทำการติดตั้งตัว บังลมชายด้านข้างไปแล้วนะครับ ทั้งหมดแล้วก็ติดตัวขอบด้านบนใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่า ด้านข้างของผมเนี่ย ตรงนี้จะเป็นแผ่น แผ่นฝาเฌอร่าใช่ไหม แล้วตอนนี้ผมไปสั่งซื้อมาเป็น อ่าเป็นเหมือนไม้ระแนงนะครับสามนิ้วเนี่ยจะมาปิดตรงขอบตรงนี้นะ ปิดยาวไปเลยฟู๊บไปนู่นเลยนะครับ รอบเลยนะครับ เพื่อปิดไอ้ตัวตรงนี้ครับ ที่มันเป็น อ่าสเต็ปแบบเนี้ยจะปิดให้หมดเลยนะ เพื่อบดบังให้มันออกมาแบบเรียบๆสวยๆหน่อย แล้วก็ปิดตัวเหล็กตรงนี้ของเราด้วยเนาะ มันจะเป็นแผ่นไม้นะ ตรงเนี้ยปุ๊บ แล้วก็ปิดยาวไปถึงนู่นเลย ทีนี้นะครับ จะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยผมเลือกเป็นแผ่นใสโพลีทั้งหมดนะ ก็เลยคุยกับแฟนไว้ว่านะครับ คิดว่าเดี๋ยวจะตัดแผ่นใสโพลีตรงนี้นะ ออกทั้งหมดแล้วก็จะติดเป็นไม้ ไม้ฝาเฌอร่าแบบนี้เหมือนกันนะ ทางหน้าเนี่ยให้เหมือนกันไปเลยนะครับ เพราะตอนเนี้ยเอ่อผมว่ามันไม่เข้าอ่ะ ถ้าเกิดเรามองด้านหน้าก็โอเคนะ แต่ถ้ามามองด้านข้างใช่ไหม เราจะเห็นว่า ตรงนี้มันจะเป็นเฌอร่าไงนะครับ ด้านข้างนี้ เราก็ควรจะเป็นเฌอร่าด้านหน้าไปด้วยเนาะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ แต่ตอนนี้ซื้อของมารอของมาอยู่นะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยผมเหลือไม้เฌอร่าเนี่ยอยู่สองแผ่นนะครับ นะครับ แล้วก็ไปสั่งมาเพิ่มอีกสองแผ่นดังนั้นน่ะวันนี้ผมจะสามารถติดได้แค่ฝั่งเดียวนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยต้องรอไม้มาก่อนนะครับ โอเคนะครับ
จากนั้นนะครับผมก็เริ่มทำการติดตั้งไม้ฝาเฌอร่านะครับ ซึ่งเหลือสองแผ่นเนี่ยผมก็ตัดแบ่งครึ่งเลย เพราะตรงนี้ยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรพอดีนะครับ แล้วที่ผมบอกไปในคลิปว่าผมจะตัดตัวแผ่นโพลีออกก่อนใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยพอทำเข้าจริงเนี่ยผมไม่ตัดนะครับ ผมก็ยิงทับเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่อยากตัด เพราะว่าจะเพิ่มขั้นตอนแล้วก็ ผมว่ามันก็ดีอยู่แล้วนะครับ มีแผ่นโพลีอีกอันนึงนะครับ ทีนี้นะครับผมก็ไปสั่งของมาอีกรอบนึงนะครับ ก็เป็นไม้ฝา เฌอร่า แล้วก็เป็นไม้ระแนงสามนิ้วนะครับ รวมถึงแผ่นเรียบนะครับ ที่จะเอามาใช้ในการวางชั้นของ หรือวางโต๊ะของโรงเรือนแคคตัสนั่นเองนะครับ แต่เราไปดูต่อว่า วัน หยุดถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันหยุดถัดมาอีกวันหนึ่งที่ผมกำลังจะมาทำนะครับ
ก็มาต่อกันนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะครับ ของอีกเสาร์หนึ่งแล้ว ผ่านมาน่าจะอาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะครับ ผมก็ได้ไปสั่งวัสดุมานะครับ แล้วก็จะเริ่มทำวันนี้ คิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะ ทำให้เยอะที่สุด แล้วก็ให้ใกล้เสร็จที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ก็เป็น ตัวนี้นะครับ เป็นแผ่นเรียบนะครับ แผ่นเรียบหนาประมาณหนึ่งเซนเลยนะครับ ตัวนี้ สั่งมาทั้งหมดแปดไอ้เจ็ดแผ่นนะครับ คิดว่า น่าจะมีเศษเหลือนะ เพราะผมต้องตัดนะครับ น่ามีเศษเหลืออยู่ส่วนหนึ่ง แล้วก็ อาจจะไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับ ถัดมา ก็จะเป็น ไม้ระแนงหน้าสามนะครับ แปดแผ่นที่ผมบอกจะเอามาติดด้านข้างตรงนี้ครับ ยาวไปเลยนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็จะมีไม้ ไม้ฝาสองแผ่นตัวนี้นะครับ ที่จะมาติดตัว ด้านหน้า ด้านหน้าตรงนี้นะครับที่ผมติดตรงนี้ไปแล้วตรงนี้ยังไม่ติดนะครับ ก็จะติดตรงนี้แล้วก็ด้านในก็จะใช้แผ่นเรียบเนาะของเรา ใช้แผ่นเรียบของเรามาปูทั้งหมดเลย อย่างที่บอกไปนะความกว้างของตัว ตัวโต๊ะเนี่ยมันอาจจะต้องตัดแล้วเหลือเศษซึ่งเศษเนี่ยผมจะทำเป็นชั้นบนนะครับ จะทำเพิ่มชั้นบนขึ้นมานะครับ รอบเลย นะเพื่อจะเป็นชั้นสำหรับวางแคคตัสได้อีกชั้นหนึ่งนะครับแต่ว่าชั้นบนเนี่ยจะไม่กว้างมากจะประมาณสัก ไม้บรรทัดหนึ่งนะครับหรือประมาณสักครึ่งหนึ่งของตัวชั้นล่าง โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันวันนี้จะได้ออกมารูปแบบไหนนะครับ
จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ทำการติดตั้งตัวไม้ฝาเฌอร่าที่ซื้อมาเพิ่มอีกสองแผ่นนะครับ ซึ่งแผ่นหนึ่งมันจะยาวอยู่ประมาณสามเมตรเนาะ เราก็ตัดแบ่งครึ่งเลยครับ สองแผ่นนะครับ เราจะได้ทั้งออกมาทั้งหมดสี่แผ่น แผ่นละ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็ยิงติดไปเลยครับ
โอเคนะครับตอนนี้ผมติดตัว แผ่นไม้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นแผ่นฝาเฌอร่านะ ทั้งหมดเลยนะครับเห็นว่า ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถัดไปเนี่ยผมจะติดไม้ตัว ไม้ระแนงนะครับ ขนาดสามนิ้วนะครับ ขนาดสามนิ้วนะ เข้าไปนะครับบริเวณด้านข้างนี้ปิดตรงนี้เลย ครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
อย่างที่ได้บอกไปนะครับ ตั้งแต่ต้นเลยว่าตรงนี้เนี่ยจุดรอยต่อระหว่าง ตัว ตะแกรงนะครับ กับตัวไม้ฝาเนี่ยผมก็จะใช้ตัว ไม้ระแนงสามนิ้วยิงติดลงไปนะครับ ทั้งรอบทั้งหมดเลย
ก็ตอนนี้นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมยิงตัว ไม้ระแนงนะครับคาดด้านบนไปแล้วนะครับจะเห็นว่ามันก็ ดูดีกว่าเดิมเนาะเพราะมันจะปิด บังไอ้ตัวสเต็ปของตัวแผ่นไม้ฝาไปเลยนะครับ ด้านข้างก็ประมาณนี้นะ ครับ โอเคนะครับถัดไปเนี่ยก็จะเป็นการเอา ตัว แผ่นเรียบนะครับไปขึ้นนะครับ
ต้องบอกว่างานหนักสุดวันนี้ก็คือเรื่องของการเอายกแผ่นเรียบนะครับ แผ่นนี้นะครับ ที่มีความหนาอยู่หนึ่งเซนเนี่ย ไปวาง บนชั้นเหล็กที่เราได้เชื่อมติดไว้นะครับ ต้องบอกว่าแผ่นหนึ่งเนี่ย ผมว่าหนักเอาเรื่องเลยนะ ผมยกจนแบบ เสียวหลังเลย เอาง่ายๆ ถ้าเป็นไปได้นะหาคนช่วยยกจะดีที่สุดนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็มาทำการ ใส่ไปบนตัว ชั้นของเราแล้วก็วัดขนาดนะครับ ลากเป็นเส้น ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ตัวเลื่อยวงเดือนนะครับ แล้วก็ใส่ ตัวแผ่น ใบตัดเพชรนะครับ แล้วก็ทำการตัดนะครับ ซึ่งวันนี้ งานยากก็คือการตัดตัวนี้แหละครับ เพราะว่ามันจะมีฝุ่นละอองเนี่ยเยอะมากนะครับ ดังนั้นใครจะทำงานตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าแนะนำอุปกรณ์ต้องครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หน้ากากกรองฝุ่นต่างๆนะครับ แล้วก็ หน้ากากกัน สายตากันตาของเราด้วย แล้วก็จะมีบางจุดนะที่เราต้องมีการตัด บริเวณมุมนะ เพื่อให้กับ เพื่อให้มันเข้ามุมนะครับ บริเวณมุมๆด้วย เราก็ใช้ตัวเป็น ลูกหมูสี่นิ้วนะครับ ในการตัดเอานะครับ จะเห็นว่าฝุ่นเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันนะครับ แล้วทำในที่โล่งก็จะดีมากๆนะครับ ให้มีลม พัดนะครับ เป่าเอาฝุ่นอะไรเนี่ยออกไปนะครับ ก็จะเห็นว่าหลังจากผมทำการตัดอะไรต่างๆนะครับ ก็จะได้ออกมาลักษณะ เป็นชั้น วางออกมาตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ จะเห็นว่าบางตำแหน่งเนี่ยผมก็ต้องตัด ซอยไม้เอาอีกทีหนึ่งผมไม่ได้ใช้แผ่นเต็มนะครับ ก็จะมีเป็นรอยต่อบ้างอะไรบ้างนะ ถัดมานะครับ เราก็ทำการยิงสกรูก็เป็นสกรูตัวเดิมนะ เป็นสกรูที่ มีปีกนะครับ แล้วก็ยิง ไปเลยนะครับ ยิงยึดเข้าไปเลยนะครับ ต้องบอกว่าแผ่นไม้ตัวไม่ใช่แผ่นไม้นะครับ แผ่นตัวแผ่นเรียบเนี่ยก็ถือว่าแข็งแรงใช้ได้เลยนะครับ ก็น่าจะจบ ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนการทำต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกันตามคลิปเลยนะครับ
ก็สวัสดีนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับ แล้วก็ อี พี ที่สี่ผมน่าจะจบไว้ประมาณนี้เลยนะครับ ที่ผมจะพาดูนะตอนนี้นะครับ ก็เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ จากในวิดีโอที่เห็นไปนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมได้ทำมาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นะครับ ด้านข้างนี่ก็เป็นเฌอร่านะครับ เป็นไม้ฝา แล้วก็แผ่นสุดท้ายนะครับ จะใช้เป็นไม้ระแนงสามนิ้วนะครับ อีกแผ่นหนึ่ง แผ่นหนึ่งก็ตกสามสิบหกบาทนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเนาะ ส่วนด้านข้างก็เป็นใช้เป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ตรงเนี้ย ความกว้าง ความกว้างของตะแกรงเนี่ย ตรงนี้หนึ่งนิ้วนะครับ อันเนี้ยจุดประสงค์ก็เพื่อป้องกันพวกนก พวกหนูนะครับ แล้วก็กระรอกอะไรเงี้ย ไม่ให้เข้าไปทางในได้นะครับ แล้วก็ส่วนทางด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเอาไว้ป้องกันพวก ลม แล้วก็ ฝนนะครับ ที่จะพัดมาทางด้านนี้นะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยลมมันจะพัดมาทางแนวนี้ถ้าส่วนใหญ่ ส่วนทางด้านข้างนะครับ ที่มีเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆสมาชิกถามมานะครับ ว่าทำไมหลังคามันยื่นน้อยไปหรือเปล่า เพราะว่าผมต้องบอกว่าผมก็มีโครงการที่จะทำต่อมานะครับ ด้านข้างเนี่ยต่อมาแนวนี้นะครับ แล้วก็จะตรงนี้ก็สามารถที่จะวางแคคตัสหรือว่ากระบองเพชรได้อีกนิดนึง ส่วนด้านข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ด้านข้างนี้นะครับผมก็กะว่าจะต่อไปถึงกำแพงเลยนะครับ ต่อไปแล้วก็ทำเป็นที่กันฝนกันลมได้นะตรงนี้ก็สามารถปลูกแคคตัสได้อีกแต่นี่เป็นโครงการถัดไปนะครับส่วนในวันนี้เนี่ยผมก็น่าจะจบไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทางด้านในเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในก่อน ต้องบอกว่าเอาจริงๆก็ยังไม่เสร็จนะก็ยังเหลือเรื่องการทาสีอะไรต่างๆอีกนะครับ นะครับด้านในก็จะประมาณนี้ยังทาสีไม่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เพิ่งติดตั้งไปก็ยังมีเศษฝุ่นนะครับเศษอะไรอยู่เนี่ยครับเนี่ย นะยังไม่ได้ทาสีนะก็ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับที่จะมาทาสีอีกทีนึงนะครับ ก็ได้ออกมาประมาณนี้นะครับในส่วนของ โรงเรือนแคคตัสที่ผมวางไว้นะครับก็น่าประมาณนี้แล้วก็ บริเวณด้านข้างเนี่ยที่คุยกับแฟนไว้นะครับว่าจะติดอีกชั้นหนึ่งออกมาสักประมาณสามสิบเซนนะหนึ่งไม้บรรทัดนะด้านบน วะรอบไปเลยนะครับวางรอบนี้ไปเลย นะครับบริเวณด้านบน ก็ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับ อี พี นี้จะจบไว้ประมาณนี้ส่วน อี พี ถัดไปใน อี พี ที่ห้าก็น่าจะมีเรื่องของการ ทาสีอะไรเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยแล้วก็ อี พี ที่ห้าเนี่ยผมจะสรุปค่าใช้จ่ายแบบ ละเอียดที่สุดเลยนะครับแล้วก็จะมีแนะนำด้วยว่าส่วนไหนที่จะลดค่าใช้จ่ายอะไรได้บ้างเนี่ยผมจะแนะนำใน อี พี ที่ห้าด้วยว่า ถ้าอยากลดค่าใช้จ่ายตรงนี้บ้างนิดหน่อยเนี่ยเราจะลดอะไรตรงไหนได้บ้างแล้วก็ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยที่ผมเจอเนี่ยก็จะมาแนะนำอีกทีนึงนะครับ ส่วนของโรงเรือน อี พี สี่ก็จะจบไว้ประมาณนี้นะครับผม ก็ใช้เวลาทำ อยู่ประมาณเดือนนึงได้นะใช้เวลาวันหยุดอย่างเดียวนะครับ ผมคิดว่าถ้าทำจริงๆเนี่ยไม่น่าจะถึง ไม่น่าจะถึงเดือนหรอกนะถ้าทำแบบมีเวลาว่างจริงๆนะครับผม ส่วน อี พี นี้ก็น่าจะจบไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ติดตามชม อี พี ถัดไปนะครับ อี พี ที่ห้านะครับผม วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อี พี สี่ นะครับผมสวัสดีนะครับ